ท่านนายกครับ วันนี้เนี่ยเราได้เห็นบรรยากาศใหม่ของการประชุมโรตารี่สีลม ที่ถูกวัวสีเหลืองตัวหนึ่งเนี่ยครอบงำ บางคนเนี่ยจะเอาวัวไปขาย อีกคนก็จะเอาวัวฆ่าทิ้งเอาหนังวัวมาทำกระเป๋า สบายกว่าได้สิบล้าน น่าสงสารวัว บี เอ็ม ซี นะครับ Business Model Canvas วันนี้เนี่ยครับคงจุดประกายวิธีคิดเนี่ยแหละครับในเชิงธุรกิจให้พวกเราเนี่ย ถึงไม่มากก็ได้น้อยแหละครับผมเชื่อว่าเป็นวิธีคิดที่ดี ที่เห็นจริงอย่างหนึ่งคือพวกเราจะได้เห็นว่ามีเยาวชนเนี่ยแสดงความคิดของคน ที่รุ่นพวกเราเนี่ยรุ่นพวกเรารุ่นไหนเนี่ย แตกต่างกันนะครับก็ รู้สึก ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ที่ทำให้เยาวชนเนี่ยสามารถเข้าถึงวิธีคิดในเชิงธุรกิจแบบง่ายๆนะครับ ผมเองก็ชื่นชมคุณณภัทรเนี่ยมาพอสมควรในเรื่อง แรกทีเดียวเนี่ยอาจจะมองว่า เชิงธุรกิจทำไมต้อง มากมายหรืออะไรขนาดนั้นเพราะว่า พวกเราเชื่อว่า บางคนเราทำธุรกิจมาร่วม สามสิบสี่สิบ ปีเหมือนกัน แต่ทำอย่างไรเนี่ยให้เห็นโปรเซสธุรกิจเนี่ยแบบง่ายๆอยู่บนกระดาษแผ่นเดียวเนี่ยหยิบขึ้นมาเนี่ยสามารถทบทวนที่ว่าที่เราทำมาเนี่ย ครบทุกหลุมทุกช่องหรือเปล่านะครับแล้วก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงแล้วถึงแม้ว่าจะใช้เวลาเนี่ยซึ่ง คุณน้ำต้องใช้เวลาถึงหกชั่วโมงนะครับในการที่ให้ข้อคิดหรือวิธีทำของ บี เอ็ม ซี เนี่ยให้สมบูรณ์สำหรับผู้ที่เข้าไปร่วมกิจกรรมกับคุณน้ำนะครับ ใช้เวลาเพียงชั่วโมงไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับก็ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถ ที่จะแสดงความคิดหรือแนวความคิดว่าไอ้เจ้าวัวสีเหลืองเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ในนามของโรตารี่สีลมครับขอขอบคุณคุณณภัทรนะครับในค่ำคืนนี้ที่กรุณาสละเวลามีค่าเนี่ยมาให้แนวคิดวิทยาการกับพวกเรานะครับในนามของโรตารี่สีลมขอเชิญพวกเราขอบคุณพ่อน้ำอย่างเป็นทางการสักครั้งครับ